โดนหวยตัวสลากอมสินประจำวดวันที่16ธันวาคม2566ขอให้ทุกท่านโชคดีมีใ้กับหวยวันนี้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนขับ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่จากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ